สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม P พัทยานะครับผม จากรายการ P Pattaya Channel นะครับทาง YouTube เนี่ยนะครับคุณคุณผู้ชมครับ เช้านี้ที่พัทยานี่ตอนนี้เวลา แปดโมงกับอีก ยี่สิบแปด นาทีนะครับคุณผู้ชม ฝนตกหนักมา สอง วันเต็มๆแล้วครับ หลังจากเมื่อวานวันที่ สิบหก กันยายนนะครับตกท่วมหนักเลยครับเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนนะครับเช้านี้ผมออกสำรวจเส้นทางตอนนี้ผมขับอยู่เส้นพัทยาเหนือ ผมคิดว่าการจราจรเส้นนี้นะครับคล่องตัวมากๆเลยนะครับถ้าเผื่อจะไปทางไหนก็มาพัทยาก็สำรวจเส้นทางดูให้ดีนะครับช่วงนี้นะครับซึ่งพายุก็น่าจะ ตกยาวไปจนถึงวันศุกร์ที่สิบแปดนะครับผมนะครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับฝนยังตกหนักอยู่ เช้านี้ผมมาทำธุระ ส่งภรรยาที่โรงแรมลองบีชซึ่งอยู่ทางนาเกลือซึ่งก็ตกท่วมหนักเลย นะครับก็ต้องก่อนออกเดินทางจากบ้านก็สำรวจเส้นทางดูนะครับอันนี้ผมแชร์ประสบการณ์ตัวนี้เข้ามาก็เพื่อเป็นประโยชน์กับนักขับรถบนนะฮะผมก็ไม่ได้ประมาทอะไรนะครับก็ถ่ายกล้องหน้าก็คิดว่าถ่ายในขณะที่ติดไฟแดงนะครับยังไงก็มีอะไรผมจะแชร์ไปให้ฟังเรื่อยๆนะครับ แปลกใจนะครับ พีพัทยาไม่ใส่แว่นเวลาขับรถครับสายตายาว สวัสดีครับ